สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ ขับรถนะคะผ่าน เส้นทางนะคะ เส้นนี้นะคะเราก็เห็นบ้านร้างนะคะอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากถนนเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยจอดรถแล้วก็ลง มานะคะ จะเดินเข้าไปทำการ ดู และจะสำรวจนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าด้านในอ่ะจะถ่ายได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็สภาพเป็นแบบไหน เออ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินนะคะ ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ไม่ห่างจากถนนเท่าไหร่นะคะ บ้านร้างหลังนี้ คือมองมองไกลๆนะคะ เห็นว่ามันร้างนะคะ แต่ข้างในสภาพจะเป็นแบบไหน อันนี้ไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวขอดูไป เรื่อยๆก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เราจะอยู่โซน ป่าโซนเขานะคะ บ้านหลังใหญ่นะคะเนี่ย ไปค่ะทุกคน กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ ทุกคนคะ เสียงดังไปหรือเบาไป อันนี้เดี๋ยวขอโทษทุกคนนะ บางครั้งเหนื่อยนะคะ วันนี้ก็คือเดินทางทำคลิปทั้งวันเลยนะคะ เดินทางสำรวจ location ร้าง โอ้ คนดู ดู โอ้ย โอ้โห น้ำ อือหือ คือเป็นอะไรที่ถ้าเห็นบ้านร้างนี่มันไม่ได้เลยค่ะ เห็นบ้านร้างรู้สึกเอ้ยอยากดู อยากเข้าไปสำรวจ โห ไม่มีร่องรอยของการเข้าเลยนะคะ โห อะไรอยู่เนี่ย อือหือ มุดอย่างเดียวค่ะ อือหือ อือหือ อืม เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่รู้เข้าทางไหน ไม่รู้จะเข้าทางไหนได้นะคะ เดี๋ยว โอ้ยทุกคน ปวดฉี่มากเลยเนี่ย ไม่รู้นะคะ ทุกคนจะเข้าทางไหนได้ โอ้โห คือมันรกร้างอะ รกร้างทิ้งร้างเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูไปทั่วไปด้วยนะคะ บ้านหลังใหญ่นะคะ เดี๋ยวดูทางหน้าต่างก็ได้ เป็นบ้านหลังใหญ่โล่งๆนะคะ อืมขี้นกเต็มเลยค่ะ ทุกคนมีแต่เชื้อแล้วอุ้ยมีมีแตนด้วย ทุกคนคะ มันมีแตนมีต่อด้วยค่ะ อย่าไป คืออย่าเสี่ยงดีกว่าค่ะ คือเมื่อกี้เนี่ยมันมีตัวต่อตัวแตนนะคะ บินออกชนกล้องเลยค่ะ โอ้ย เนี่ยค่ะ โอ้โห ข้างในมันมีตัว ต่อแตนค่ะ โอ้มันจะมีไหมมันจะต่อยไหมเนี่ย โอ้โหทุกคนมันเหมือนมีต่อมีแตนข้างในบ้าน เดี๋ยว มีมีดอ๋อ เดี๋ยวนะคะ โอ้ยโอ้ย โอ้โห แมลงอือ คนออกเอ้ยทุกคนมันมีแมลงกระเบื้องเนี่ยเต็มเลยค่ะ ไปไปไปออกดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวคันทุกคนค่ะ โอ้โห เจอมีดด้วย คือมันมีแมลงเต็มเลยแล้วในบ้านนะคะมีต่อมีแตน มีตัวต่อตัวแตนนะคะมันบินออกจากมาจากในบ้าน รวมถึงมีแมลงกระเบื้องอะค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะที่ประตู เพราะฉะนั้นเราไม่เข้านะคะ โอ้โหถ้าเปิดออกมานี่มันไม่หึบเลย โอ้มุดมุดมุดอันนี้คือการสำรวจนะคะหานะคะสถานที่ร้าง location ร้างนะคะ โอ้ย ฮึบ ฮึบ ไป ไปค่ะทุกคน ก็ ไปทุกคนคะมันมีแมลงข้างในบ้าน ซึ่งมีตัวมาต่อตัวแตนทำรังอยู่ ซึ่งเราไม่ได้เข้านะคะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะสำรวจได้นะคะ เพราะอันนี้มันเป็นการ หา ค้นหา location นะคะ ค้นหาสถานที่ร้างแบบ real time นะคะ แต่เราแค่ทำการ บันทึกคลิปไว้นะคะ ในการค้นหาของเรานะคะ เหนื่อยมาก บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ก็ อย่างที่บอกนะคะว่าการหา location มันลำบากมากนะคะ เหนื่อยมากด้วย กว่าจะได้แต่ละสถานที่นะคะ คือ location นะคะมันหาไม่ยากค่ะ แต่มันยากตรงที่ การ เข้านะคะ การ เข้าไปสำรวจนะคะว่าสถานที่ แต่ละสถานที่สามารถถ่ายได้ไหมใช้ได้ไหมร้างหรือเปล่าเข้าได้ไหม มีอะไรบ้าง อย่างเมื่อกี้นะคะเจอทั้งแมลงทั้งต่อแตนบินออกมาเปิดหน้าต่างก็โอ้โหบิน เยอะมาก แล้วไหนจะตัวกระเบื้องเกาะตรงประตูอีก ถ้าเข้าไปนี่ก็อันตรายจากแมลงนะคะแล้วก็สัตว์มีพิษนะคะวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถือว่า location นี้นะคะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะด้านในมี แมลง มีผึ้งมีต่อมีแตนเข้าไปนี่คืออันตรายแน่ๆวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวติดตามนะคะว่าเราจะนำคลิปไหนมาลงนะคะในการสำรวจ location ร้างแบบ real time ขอบคุณค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ